เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะ สาธารณสุขจังหวัดสงขลาเผยเตรียมผ่อนคลายมาตรการถอดหน้ากากตามความสมัครใจในที่เปิดโล่งไม่แออัดรองรับการเข้าสู่โรคประจำถิ่นของโควิด สิบเก้า นายแพทย์สงกรานต์ไม้ชุ่มนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลากล่าวว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่มีแนวโน้มดีขึ้นโดยพบอัตราการติดเชื้อลดลงทั้งในระดับประเทศและจังหวัดสงขลากระทรวงสาธารณสุขมีมาตรการเตรียมความพร้อมโรคโควิด สิบเก้า เข้าสู่โรคประจำถิ่นโดยมีมาตรการคลายล็อกในหลายๆด้านหนึ่งในมาตรการคลายล็อกคือสามารถถอดหน้ากากอนามัยหน้ากากผ้าได้สำหรับผู้ที่อยู่ในที่โล่งไม่แออัดไม่จำเป็นต้องใส่หน้ากากหรือให้ขึ้นอยู่กับความสมัครใจโดยมีผลนับตั้งแต่ประกาศราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปโดยแนวปฏิบัติในการใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าคือกลุ่ม หกศูนย์แปด ผู้ติดเชื้อผู้สัมผัสเสี่ยงสูงยังคงต้องสวมหน้ากากเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อและการรับเชื้อโควิด สิบเก้า รวมทั้งโรคติดเชื้อระบบทางเดินหายใจอื่นๆและยังสามารถป้องกันปัจจัยอื่นที่มีผลกระทบต่อสุขภาพดังนั้นจึงควรพกหน้ากากอนามัยหน้ากากผ้าทุกครั้งเมื่อออกจากบ้านและสามารถนำมาสวมเมื่อมีความเสี่ยงส่วนประชาชนทั่วไปหรือผู้ใช้บริการสถานที่ภายนอกอาคารที่โล่งแจ้งควรสวมหน้ากากอนามัยหน้ากากผ้าเมื่อมีความจำเป็นอยู่ร่วมกับคนอื่นโดยไม่สามารถเว้นระยะห่างมีความแออัดมีการร่วมกลุ่มคนจำนวนมากหรือมีการระบายอากาศไม่ดี เช่นขนส่งสาธารณะตลาด สนามกีฬาหรือสถานที่แสดงดนตรีที่มีผู้ชมสถานที่ภายในอาคารสวมหน้ากากอนามัยหน้ากากผ้าหากอยู่คนเดียวสามารถถอดหน้ากากได้หากต้องอยู่รวมกับบุคคลอื่นที่ไม่ได้อาศัยอยู่ที่รวมกันให้เว้นระยะห่างไม่ร่วมกลุ่มแออัดและควรมีการระบายอากาศได้ดีและหากมีกิจกรรมที่จำเป็นต้องถอดหน้ากากเช่นรับประทานอาหารออกกำลังกายการใช้บริการบริเวณใบหน้าหรือศิลปะการแสดงให้ดำเนินการด้วยความระมัดระวังและเมื่อกิจกรรมนั้นเสร็จสิ้นควรสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทันทีซึ่งการสวมหน้ากากอนามัยหน้ากากผ้ายังคงมีประโยชน์ในการป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า สามารถใช้ควบคู่การฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า จึงขอเชิญชวนประชาชนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนครบตามเกณฑ์สามารถเข้ารับวัคซีนได้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่หรือสถานบริการสาธารณสุขทุกแห่งสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลาโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม สอง หก ศูนย์ เก้า หนึ่ง ถึง เจ็ด ในวันและเวลาราชการวินีนาถสุรกำแหงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน